บริเวณจุดเกิดของเขาเอ้าทีมหรือเปล่า
อ้าว
วนทีมมันเลยละกันแมนซาเวดบอกว่าไม่เล่นมาแล้วก็ได้จัดให้มันรู้แล้วรู้ล่อแล้วชิกซิ่งครับล็อกใส่เฉากลัวแล้วโอ้
หมด
มันเกิดอะไรกันขึ้นครับพี่อาร์ตฮะเท่าที่ดูเนี่ย
หมด
มันโถเอาให้เอาตัวเองด้วย
คือ ชนเพื่อนนะเมื่อกี้
เด็ดน้องใส่ธนวัฒน์จังฮะแล้วซ้ำไปอย่างเร็วๆมุมมันเปิดได้ขนาดนี้
อย่างเมื่อสักครู่นี้และเมจิกกับอินฟินเลยครับแบบนี้ชิงแชมป์กัน ระเบิดลูกนี้เปลี่ยนเกมไหมแล้วมันแม่นเหลือเกินครับมาไปเก็บคิวแหลมมานิดหนึ่งชิงซิ่งโอ้ยแล้วมีคน
เฮ้ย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 โอ้ ย
cover ให้เป็นเพชรเรดแล้วเรียบร้อยครับวง วงครับกับเพชรเรดนั่นเองนะครับผมที่ปิดเกมไปครับโอ้โหหัวใจจะวายฮะน้องชายตรงนี้
ยาขึ้นมาหนึ่งทีกดให้ชื่นใจแต่ว่าตัดภาพมาเลออนคิวเปิดน็อกเจขอบไปและ headshot ธนวัฒน์โอ้โหบวกกันหลายท่าจะจัดและตรงนี้เรียบร้อยครับเลออนคิว
หมดฮะ ถ้าอยู่นอกอยู่ข้างนอกแล้ว blue zone มันชิดมาแล้วเรียบร้อยวันนนท์ฮะ
ไหลมาโดน nade ไปนิดนึง hip fire ตรงนี้และ headshot ปิดงานจากเลออนคิวไปครับตรงนี้จ๊อบแจ๊บโดนเปิดน็อกไปและซ้ำในเกมมาอย่างไวๆเลย
โอ้ โอ้โปรเจกต์สีฟ้าน่าจะยากแล้วฮะวันนี้ฮะ เอาเอาเอา โอ้แล้วจบไม่ลงคนมีแผลจบได้ไหมน่าจะเรียบแหละครับตรงนี้ฮะลอยตัวลงมาครับเมื่อสักครู่เพชรเรด
เรียบ โอ้โห Magic Esport สิบเจ็ดคิวฮะ
วันนนท์
เช็คสองที ดึงมา ดึงมาแล้ว เฮ้ย เห็นกระเป๋า เห็นกระเป๋าบอก เฮ้ย ตรงนั้นข้างหน้า เห็นอยู่ในตัดแล้วเรียบร้อยไปเลย
ยิงการเคาะเอาฮะ และปืนหลักเป็นเบริลฮะ นี่ฮะดูฮะ โอ้โห แล้ววันนนไปแต่ด้านของทูเกซี่ล่วงไปนี่โดนมาก่อนนะจากเจ้าแมนครับสำหรับทางด้านของชิคซิ่งฮะ
แล้วซิซี่รู้ว่ามีอยู่ รู้ว่ามีนะต้องแงนแหมแสงอาจจะส่องหน้าสักนิดนึงแล้วซิซี่พยายามยิงกดต่ำลงไปใส่แล้วซิซี่ก็ว่าโดนเปิดน็อกไปเพชรเดชโดนซ้ำต่อจากทางฝั่งของเลลิกแล้วจูริโอไปโดนน็อกมาเช่นเดียวกันฮะเลลิกตรงนี้แล้วโดน
หื ม
trade มาเหมือนกันแล้วจากทางของเต้าแมนค่ะ trade กันไม่พักเลยทีเดียวสามทีม
แบบแบบนี้เมจิกก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ดีที่สุดครับลีออนคิวครับซ้ำทางด้านของจูริโอเกมไปลีออนคิวเดอร์แล้วได้เห็นนอนแบบนี้ timing ยังไงล่ะ timing ลุกขึ้นมาแล้วนะเจ้าแมนขยับเพื่อนเคลื่อนตัวไปแล้ว และป๊อปแฟตช้าไปเล็กน้อยลีออนคิวแต่ว่าเป็นไฮกาอยู่สุดท้ายไปโดนหน้าของวันนนรอคอสอยู่แล้วปิดเจ้าแมนไปครับเอ็มเอชชลบุรีจบสามมาชิงซิงแต่ละคอยแอฟฟาร์ลงไปและเรียบร้อย Magic Esport นะผมตรงนี้สิบคิว
เข้าไหม แล้วกดมาหัว โอ้โหมิเตอร์ออยคมกว่าครับเฮชอเลียนคิวจากเกมไป
โอ้ย
แต่ว่าเพชรเด็ดครับมาปิดงานเซอร์คัสสปอร์ตจบอันดับที่ สาม ตอนนี้
เอาละฮะตรงนี้วอลดัต reset กันได้และมาปิดงานชิกซิ่งไปได้หนึ่งแต้ม kill สิบหกแต้ม kill ไปแล้วครับด้านซ้ายเห็นวันนนท์ยิงกดไปเกือบเหมือนกันแต่ว่าวันนนท์ส่วนแอมยูมาน็อกไปเช่นเดียวกันครับ
เอาเลยครับเมกาล้อคนสุดท้าย โดนล้อมไม่หมดแล้ว สาม คนของเมจิกกำลังจะปิดแชมป์ในเกมสุดท้าย แล้วก็ปิดแชมป์ในทัวร์นาเมนต์ไป
อืม
โอ้โห
เอาละฮะเมกาลอสเดินไหลซ้ายมาเพชรเด็ดหันขวาพอดีแต่ว่าหันมารีเฟกวัยรุ่นนอน drop shot หนึ่งที แล้วตรงนี้เดินเข้าใส่เลยครับ ไม่มีอะไรจะเสียเปิดน็อกไปได้ก่อนหนึ่งและตรงนี้เมจิกเดินไหลขวามาลุกขึ้นสู้ drop shot อีกหนึ่งทีเลออนคิว
ยังไงปาไฟไล่ไปถ้าโดนนะโอ้มีโอกาส one on one ทันทีนะฮะ ยังไงเมกาลอสมีแฟดอยู่แล้วเรียบร้อยวันนนท์เดินมากดใส่ครับ Magic Esport ปิดไก่ในเกมสุดท้ายจนได้ฮะ
โอ้โห นี่ครับได้มา ห้า คิว รวมทั้งหมด สิบห้า แต้มครับ